พบพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงมีพระรัศมี หมื่นโลกธาตุนี่ ไม่ใช่เรื่องธรรมดานะจ๊ะ นี่ บุบออกไปเลยโอ้ หมื่นโลกธาตุ ถ้าเธอมีไว้ในตำรับตำราก็ เนื่องจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีหลายพระองค์นับพระองค์ไม่ถ้วนนะจ๊ะ แต่ที่พอเป็น sample ใน ตำรับตำราก็ จะมีไม่กี่พระองค์ใช่ไหมลูก
ใช่ครับผม
ดูเหมือนจะมีพระสุมังคระ
ครับผม
สัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่ง
ใช่ครับ
ก็หมื่นโลกธาตุเหมือนกันใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ครับผม
นี่ พระองค์นั้นก็มีบุญพิเศษ เกี่ยวกับ โอเอาประทีปพันตัวเลยใช่ไหมจ๊ะ เอาผ้าเอาไปชุบ น้ำมันนะ ในใสในข้น ดีเหมือนกันนะ กินก็ได้ใช้ก็ได้นะ กินก็ได้ทาก็ได้ใช้ก็ได้นะ เอามาพัน กายของพระองค์เนาะ ของท่านสมัยเป็นบรมโพธิสัตว์อยู่ แล้วก็จุดประทีป จุดเลย พนมมือสวดสรรเสริญคุณของ พระรัตนตรัยรอบ พระเจดีย์ใช่ไหมจ๊ะ พระสถูปเจดีย์ ไม่กลัวตายเลยเนาะ คือใจมีแต่ความปลื้มปีติ ในระดับเอาชีวิตเป็นเดิมพันมีจิตเลื่อมใสในพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และปรารถนาจะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคต พอถึงบารมีเต็มเปี่ยมบุญพิเศษนี้ ส่งผลเลย โอ้ สิ่งพิเศษ9ประการ ผ่านมาแล้ว8ประการ ที่จะเกิดขึ้นในยุคหน้ายุค สมัยพระศรีอริยเมตไตรเนี่ยลองทบทวนสิจ๊ะ สิ่งพิเศษประการที่หนึ่ง
ไม่มีคนบ้าใบ้ สองมีคนตาบอด
ไม่เอานักเรียนต้องว่าพร้อมๆกัน เอาคือจะได้ดูว่า เรายังจำมันได้ไหม อ่ะ
หนึ่งไม่มีคนบ้าใบ้ปัญญาอ่อน
บ้าบ้า
สองไม่มีคนตาบอด สามไม่มีคนง่อยเสียขา
เรียเสียขา
สี่
ไม่
ไม่มีคนเจ็บไข้ได้ป่วย
เจ็บไข้
ห้า ไม่มีการผูอาฆาตกัน
คน ผู้อาฆาต
หก มีรูปร่างสมส่วนงดงาม
รูปงา
เจ็ด การเดินทางสะดวกสบาย
การเดินทางสะดวก
แปดแผ่นดินราบเรียบสม่ำเสมอกัน
แผ่นดินราบเรียบ
เก่งมากเลย <laughs> เอาเรามาทวนกันนิดนะจ๊ะ สิ่งพิเศษประการที่8เมื่อวานเราค้างตรงนี้ พอดีมันหมดพอดีเลยเนี่ยแหละ ขนาดปล่อยหมดแม็กเลยเมื่อวาน หมดแผ่นสุดท้ายเลย ซึ่งเป็นภาพที่217
โอสา
ภาพนะจ๊ะ เราผ่านมาแล้วเนี่ย217ภาพ
โอสา
เราไปหาดูที่ไหนมีได้อย่างนี้มั้ง นี่นะ <laughs> สิ่งพิเศษประการที่8โลกในยุคนั้น แผ่นดินจะราบเรียบสม่ำเสมอไม่ขรุขระ ดีมากแปลว่าเราจะเดินสะดุดอะไรเนี่ย หมดสิทธิ์เลย นี่นะ อาชีพที่จะรักษาแผล พยาบาลเอ่ยผ้าก๊อซผ้าอะไรนางเข็มได้อะไรหมดไปอีกหลายอาชีพเลยเห็นไหมจ๊ะ ยาดงยาแดงยาสารพัดหมดไปอีกแล้วเนี่ย นี่ไงเพราะว่าราบเรียบสม่ำเสมอไม่ขรุขระ ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะ ในอดีตชาติสมัยที่พระองค์เป็นพระบรมโพธิสัตว์ พระองค์ทรงแผ่เมตตาไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลาย โดยทั่วถึง ไม่มียกเว้นเลย แม้แต่เพียงคนเดียวนะจ๊ะ และทรงทำอย่างสม่ำเสมอด้วย ไม่ใช่ทำ5 วัน หยุดไปอาทิตย์หนึ่งอะไรอย่างนี้นี่นะ แต่ที่พระองค์จะทรงทำเช่นนี้ตลอด ระยะเวลาแห่งการสร้างบารมีกว่า80 สงไขยกับอีกแสนมหากัป นี่สม่ำเสมออย่างนี้เนาะ เราที่ผ่านมาเราไม่สม่ำเสมอ ลองปีเถาะนี่ดูสิจ๊ะ2554ว่า อ่ะทั้งปีเนี่ย ดูสิ เราจะแผ่เมตตาได้สม่ำเสมอได้ทุกวันไหม ยังไม่ต้องถึง80ประสงค์ไกแสนมหากัปนี่นะเอาจักปีนะ เอา ลองจักปีหนึ่ง นี่เนาะ ดีไหม ส่วนใครที่ขาดความเมตตา ไม่เคยเผื่อแผ่เมตตาไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลายเลยแม้สักเพียง ครั้งเดียว พวกนั้นก็จะไม่มีสิทธิ์มาบังเกิดเริ่มยุคสมัยเดียวกันกับพระศรีอริยเมตไตรอย่างแน่นอน อย่างพวกเราไม่สม่ำเสมอนี่นะ นี่นะ แต่ว่าถ้าเราทำไป จักทีเดียว <laughs> มีสิทธิ์อันนี้ก็บอกว่าแม้สักครั้งเดียว ที่ไม่เคยก็หมดสิทธิ์ไม่ใช่ไหมลูก
ใช่ครับผม
<laughs> นี่นะ ถ้าเราเคย ปีนี้253เนี่ยจะสิ้นสุดที่ไหนถ้าพรุ่งนี้แผ่นี่นะ เอาจักทีนี่นะ มีสิทธิ์มี แต่ไม่มีเสียงนี่นะนี่นะ เอาอีกไหม เมื่อวานเราจบตรงนี้นะ นี่มาถึงด้านนี้ เอ๊ะเบื่อบ้างว่าจะเนี่ย สิ่งพิเศษประการที่9โลกในยุคนั้น มนุษย์ <laughs> ต่อให้ดีนะ มนุษย์จะมีชีวิต ต่อ
ยืนยาว
โลกในยุคนั้นมนุษย์จะมีชีวิตความเป็นอยู่ที่สุขสบาย นี่นะจ๊ะ และมีความสมบูรณ์พรั่งพร้อมไปด้วยทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าพร้อมอย่างเงี้ยทะเลาะกันไหม เบียดเบียนกันไหม แข่งแย่งชิงดีกันไหม นี่ไงนี่ไง นี่เนาะมันสุขสบายซะแล้วเนี่ย ถ้ามีความทุกข์ทรมานของชีวิตสิ ถึงจะเบียดเบียนกันเบียดไปแล้วว่าทำให้ตกจากเก้าอี้มั่ง <laughs> ตกเตียง ตกจากตำแหน่งหรือตกจากอะไรนะ เบียนแปลว่าทำให้ตาย ตายจากความดีตายจากความสุขตายจริงๆ <laughs> อย่างนี้นะจ๊ะ ตามทันไหม อย่าถือสาคุณผู้ใหญ่นะ
ไม่
มีความสมบูรณ์พรั่งพร้อมไปด้วยทุกสิ่งทุกอย่างเลย ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะนี่ดูที่ว่าพระองค์ประกอบเหตุอันใด พรุ่งนี้เราจะได้ทำมั่ง นี่นะ เราจะปิดงบดุลชีวิตแล้ว ในอดีตชาติที่สมัยพระองค์บังเกิดเป็นพระบรมโพธิสัตว์ พระองค์ทรงให้ทาน ได้ทรัพย์และสิ่งของเงินทอง ตามที่ชนทั้งหลายปรารถนา โดยทั่วถึงกัน นี่ไม่ใช่ขยับเอาคนนี้เอาข้ามไปก่อน นี่นะจ๊ะแต่ขยับให้ทั่วถึง นี่ขยับขยาย แบ่งปันให้ทั่วถึงเลย เฉลี่ยความสุขไปยังทุกๆคนไง แล้วก็ พระองค์ทำอย่างนี้ ตลอดระยะเวลาแห่งการสร้างบารมีกว่า80 อสงไขยอีกแสนมหากัป นี่จ้ะ สมมติเราอยากมีชีวิตเป็นสุขสบายมีความสมบูรณ์พร้อมทุกสิ่งทุกอย่าง ส่วนตัว ก็พึงทำอย่างนี้ อย่างนี้นะจ๊ะลองจักปีหนึ่ง เอาเท่าที่เรามี กับเท่าที่เขามา นี่เนาะ ดีไหม เอาอีกไหม ส่วนใคร หูที่ไม่เคยบริจาคทาน ด้วยทรัพย์สมบัติ และสิ่งของในสิ่งที่คนอื่นปรารถนาเลยแม้สักครั้งเดียว ผู้นั้นก็ไม่มีสิทธิ์มาบังเกิดร่วมยุคสมัยเดียวกันกับ พระศรีอริยเมตไตรอย่างแน่นอน นอกจากไม่ให้ได้ไงจะไปเอาของเขาอีกอาจจะงี้หมดสิทธิ์เลย ตามทันไหม จ้านี่สำคัญนะต้องศึกษานะลูกนะต้องศึกษาไว้ให้ดีทีเดียวแล้ว นอกจากสิ่งพิเศษทั้ง9ประการ คือที่มีในบทเพลงอะไรต่างๆนั่นเป็นภาพรวมแล้วก็มาเพิ่มสิ่งพิเศษ9ประการ และยังมีอีก นี่จ้ะ คือนอกจากสิ่งพิเศษทั้ง9ประการดังที่ได้กล่าวมาแล้วข้างต้นทั้งหมด เราจำกันได้ไหมจ๊ะ สิ่งที่9คืออะไรจ๊ะ
มีความสุขสะดวกสบาย ไม่ลำบากเลย
เพราะ
เพราะว่าได้บริจาคทานแก่คนที่ยากจนเมืองหน้ากัน
นานๆทีหรือว่า
ตลอด
อ๋ออาทิตย์ละนานๆเลยนะ ทุกทีทุกที่หรือว่า
บางที
<laughs> อันนี้ต้องทบทวนนะสำคัญจะเราจะได้ทำถูกไง เราจะนี่พระองค์บอกเพราะว่าอาศัยจิตที่ประกอบไปด้วยเมตตาอยากให้เรา ไปเจอท่านหรือเป็นอย่างท่าน เผื่อไปเจอท่านก็ จะได้เป็นอย่างท่าน อย่างนี้ไง นอกจากสิ่งพิเศษทั้ง9ประการดังที่กล่าวมาแล้วข้างต้นนี้ ในยุคของพระศรีอริยเมตไตรยังมีเหตุการณ์ที่สำคัญ แล้วก็น่าสนใจอีกเหตุการณ์หนึ่ง โอ้ นั่นก็คือ ในคราวที่ พระศรีอริยเมตไตร ยุคหน้านะจ๊ะเมื่อพระองค์บรรลุแล้ว บรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเป็นพระศรีอริยเมตไตรแล้วนะจ๊ะ พร้อมด้วยเหล่าภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ ได้เสด็จเดินทาง นี่พูดถึง ยุคหน้าเลยนะจ๊ะ เสด็จเดินทางผ่านมาที่ภูเขาลูกหนึ่ง เมื่อพระองค์ พร้อมกับสงฆ์หมู่ใหญ่ ในยุคหน้านี้ ได้เสด็จเดินทางผ่านมาที่ภูเขาลูกหนึ่ง ที่มีชื่อว่า ชื่อกุกกุกกุก กุกกักกุกกุก กุกกุตะ
กุกกุตะ
สัมปาตะ
กุกกุตะสัมปาตะ
กุกกุตะ
กุกกุตะ
สัมปาตะ
สัมปาตะ
กุกกุตะ
กุกกุตะ
สัมปาตะ
สัมปาตะ
เอาว่าเองสิจ๊ะ
กุกกุตะสัมปาตะ กุกกุตะ สัมภาระ กุกุตะสัมภาระ
สุดยอดเลยโอ้ ลืมไปแล้วชื่ออะไรนะภูเขา
กุกุตะสัมภาระ
แต่เก่งๆนะโอ้ เอ๊ะแน่จริงๆเลย เมื่อพระองค์พร้อมสงฆ์หมู่ใหญ่ได้ผ่านภูเขา ทันใดนั้นเอง นี่ เดี๋ยวต่อให้ติดนะเพราะเดี๋ยวจะให้ดูภาพมหัศจรรย์ อยากดูไหม
อยากดู
ทันใดนั้นเองภูเขา ก็จะแยกออกจากกัน นี่ไง เดี๋ยวก่อน แล้วเผยให้เห็นสิ่งที่อยู่ ระหว่างภูเขานั้น ซึ่งปกติถ้าภูเขามันติดอย่างนี้เนี่ย เราจะไม่เห็นอะไรเลย แต่พอพระองค์กับหมู่สงฆ์ ผ่านภูเขา ก็จะแยกออกแล้วก็เผยเห็นร่างของพระมหากัสสปะเถระ พระมหากัสสปะที่ปรินิพพาน ในยุคของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราพระองค์นี้ นี่จ้ะ แต่ว่าร่างของท่านยังอยู่ ยังอยู่เป็นปกติ ไม่ใช่ปราศจากเนื้อหนังเหลือแต่โครงกระดูกก็ไม่ใช่ นี่เป็นเรื่องที่อจินไตยทีเดียว นี่นะจ๊ะ นี่แปลกนะ ร่างของท่านของพระมหากัสสปะเถระ ซึ่งท่านเป็นผู้เลิศทางด้านการอยู่ธุดงค์ เป็นวัตระในสมัยพระสมณโคดมสัมมาสัมพุทธเจ้า นี่เนาะ นี่ไง โอ้ โอ้สมมุติเราเดินผ่านภูเขานะแล้วแยกออกนะ ทอง ทองคำโผล่มา อย่าลืมมารอหลวงปู่